ควาย
มึงนั่นแหละ
จะไม่มีคำนี้ในช่องนี้หัวควย
อ๋อไม่มีถูกต้องครับ ไม่มีเหมือนกัน
คำนี้ก็ไม่มี
เฮ้ย
โง่
ไม่มี
มึงนั่นแหละ
สวยกูนี่เอง มันมีประตูให้เปิดมันก็เปิดดิ
มันจะมีอะไรไหมล่ะ
ไม่มีมันจะมีเฮียอะไรล่ะกลัวไปเอง
นี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า
5 1มีคอนเทนต์มาเสนอครับ
ครับ
ซื้อ M150 ไปแจกทีมงานจีบีคนหลักขวด
น้องให้พ่อมึงทำแต่คอนเทนต์แต่จังไรอะเฮ้ย
คงอยากถามหาร้านเช่าม้านินมังกรจ้า ตอนนี้ฉุกเฉินลืมคาถาขี่ไม้กวาดกลับบ้านไม่ได้
ลุงเอเล่นเก่งสุดพ่อมึงเนี่ยวนอยู่ด่านแรกเป็นชั่วโมง
ก็ลองหัวใจวายใต้ใต้ไปดูเลยสิจะได้พิสูจน์ว่าใครรักเราบ้าง
มึงอะไร มึงให้พ่อมึงพิสูจน์เลยใครรักเราเพราะกูหัวใจวายตายโหงเนี่ย
ลุงครับช่วยสัญญากับผมได้ไหม
ว่า
ถ้าชาตินี้เราเจอกันแล้วผมทำลุงตายอย่าเอาเรื่องผมนะ
<laughs> เป็นสัญญากับป๊าป๊ามึงนะครับ
สูบบุหรี่มากๆในตอนที่เศร้าไม่ใช่อะไร
อุ้ยทำไมอ่ะ
แค่อยากจะรู้ว่าปอดกับหัวใจ อะไรพังก่อนกัน
เฮ้ย เสียบ
ลุงเอครับคิดไฟน้อยเค
เสียบ เสียบ
สุดยอดมากเลยค่ะ คอนเทนต์ก็ใช้คนดูคิดเกมก็ให้แอดมินเลยไม่ทำคู่เหวยอะไรแล้วค่ะ อยู่หนืบค่ะป๋า ลุงควายแก่แม่มึงตายครับเสนอคอนเทนต์ครับ
อันนี้ทำไง
ครับ
เอาชนะซุปเปอร์แมนโดยใช้กะทิบูดและคีเปียกปลาชโด
ไม่ได้ครับ ไม่จะมี
ชนะโดลิงหนึ่งตัว
ให้พ่อมึงเก็บลิงไว้ใช้เถอะน้องปีนมะพร้าวเถอะไม่ต้องโดให้กู
ลุงเอครับรักลุงนะครับคางตะหลุดลิง
ครับ รักเหมือนกันครับมึงไงคางตูดลิงงี้เหี้ย
แค่เปิดมาโรคหัวใจกำเริบเลย
คุณครับ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรวะ
เฮ้ย
มึงวิ่งดิ
มุกนุแปลว่ามิดนุดเครื่องหมาย
เดี๋ยว
วิ่ง
สี่เหลี่ยมเอฟันคณะ
ไปไหนวิ่งไปไหน
มึงวิ่งไปไหนกูจะไปรู้ไหมล่ะมึงเล่นอะไรควาย
สงฆ์
ตัน
ควายมึงวิ่ง
นี่
มึงวิ่งไอ้นายมึงวิ่ง
เข้าไหม อ๋อต้องเข้าตู้ หลบ
จูบหน้าผากแอดนายหน่อยครับ จูบหน้าผากแอดนายหน่อยครับ
ไม่เอาครับ
ไปไง
จูบหน้าผากแอดนายหน่อยครับ
เอเล่นดีเออให้มันเล่นก่อนน้องกูได้เกมมันเดินก่อนขยายกูเล่นปุ๊บ 8,000 ไลค์ปุ๊บกูกลับมาเล่นเองเอาไม่เอา
อันนี้ถ้ากลัวผีหรือเหม็นเปรี้ยวไอ้นายคะกุมมือไม่หยุดเลย
ไม่ได้เหม็นเปรี้ยวไอ้นายครับกูมือกูกลัวผีครับแต่มันก็มีส่วนนะครับ
ชิงปากนกแก้ว
ช่วงคำถามชิงหมาเกิดถูกยินดีด้วยกับแชมป์ 2สมัยนะครับลุง
น้อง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 แชมป์สองสมัยพ่อมึงเถอะคำถามชิงหมาเกิดยินดีกับแชมป์สองสมัยพ่อมึงเถอะไอเด็กเปรต
ลุงเอครับ บอกคิงปอมตั้งโฟกอ่านหนังสือหน่อยครับจะสอบแล้วมันเอาแต่กินตีน้อย
แม่งกูจะรั่วแชมป์สองสมัย ยินดีด้วยแชมป์สองสมัยเฮียอะไรไม่รู้
มอมแมม
ไม่ใช่มอมแมมครับ จะรั่วแชมป์สองสมัยสัตว์
ลุงเอครับวัวพันอะไรเชื่อคอนง่ายครับติ๊กตอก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 ขอค่าคำตอบ18ติ๊กตอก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 อีกสัก8ได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอก
พันอะไรวะ พันอะไรวะ พันอะไรวะ
ลุงเอครับกดไลค์นี่ช่วยได้ทุกอย่างใช่ไหมครับแล้วทำไมผมกดไลค์เขาแล้วเขาถึงยังไม่กลับมาครับ
นายคำตอบไอ้เหี้ย พันไรอ่ะ
ทุกคนช่วยดันหน่อยนะครับไอ้นี่มันเกลียดเล่นให้แอดนายออก
พันไร พันไร
ถ้าอยากให้ลุงเล่นคนเดียวกดหนึ่ง
พันไร
ตูดใหม่นั่งดูแต่ใส่หูฟังแต่คนเล่นไม่ใส่คนตกใจคือเอสะดุ้งตกก้าวอีกเจ็บตัวเข้าสูตร
อุ้ย
เฮ้ย
มึงอะปัญญาอ่อนเฮ้ยตัวอะไรมันเหมือนผีขี่สเก็ตเลยว่ะเมื่อกี้โคตรไวไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อน
<laughs> ลมมาลุง
ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เขามาครอบครอง
เฮ้ย
ถึงแม้สุดท้ายในใจเขาจะไม่มีผมเลยก็ตาม
มึงอกหักเหี้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ยกูเล่นเกมผีมึงมาอกหักอีสัตว์กูปรับมูดไม่ทันไอ้เหี้ยนี่ก็ไปดูด่าเขาไอ้เวรมึงเดินไปดิ
มันจะมาเห็นแป๊บนึงลุง
กูจะไม่มึงกล้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมึงเดินเร็วๆอย่าเจออย่าเจออย่าจะมันออกมันมาหลังมึงอะ
เปิดมันไม่เปิดมันไม่เปิด
เร็ว
วันนี้วันเกิดพี่ผม
อะแป๊บนึงลุง
ๆมึงอย่าหันนะ
พี่เดียขอแบบเซล
มันไม่เปิดแป๊บนึง
มึงอย่าหัน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวรอเดี๋ยวน้อง
มึงอย่า
โอ๊ยแป๊บนึงนะ โอ๊ยมันมุดไม่ได้
เจ๋งไปเลยค่ะใช้แอดเล่นแทนค่ะสักหน่อยมือหึงคงไม่มาค่ะแล้วเอาแต่รูปกับอัฐิมึงมาวางแทนค่ะ
อุ้ย ให้พวกมึงเถอะอัฐิมาวางอีสัตว์
แอดนายระวังลุงเขาตกใจกระเด้งเอาขวยเข้าปากนะครับด้วยความปรารถนาดีจากพ่อนุช
น้องมันไม่ขนาดนั้นหรอกครับ บอกแล้วว่าเดี๋ยวครบ 8,000 ไลค์กูกลับไปเล่นเอง อ่ะ
เจ้าของช่องนี้ชีวิตมันดีเนอะเล่นก็ไม่ต้องเล่นเองนั่งเป็นเด็กเกาะเบาะรอรับตังพอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กกบรอรับตังค์น้อง มึงจะอ่านทำไมมึงตั้งใจเล่นยังไม่โดนเลย acting นะมึงเนี่ย
ผมอยากเอาของผม ไม่ เก่งมากเลยครับคุณหนู
ตุ๊กตา
ยังไม่โดนเลย
แค่ให้คนดูคิดคอนเทนต์ยอดมึงนี่ซื้อเบนซ์ได้เลยนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าอินเดียรายได้อินเตอร์
คูณใส่
มึงไอ้หน้า มึงไอ้หน้าอินเดียอะไรได้อินเตอร์อีเหี้ย
เสนอคอนเทนต์แปรงฟันจนกว่าจะหายเหลืองครับ
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละเด็กเปรตหน้าอินเดียอะไรได้อินเตอร์พ่อมึงเถอะ
ควาย
มึงนั่นแหละ
จะไม่มีคำนี้ในช่องนี้หัวควย
อ๋อไม่มีถูกต้องครับ ไม่มีเหมือนกัน
คำนี้ก็ไม่มี
เฮ้ย
โง่
ไม่มี
มึงนั่นแหละ
สวยกูนี่เอง
ลุงเอผมมีพระเครื่องมาขายครับองค์แรกหลวงปู่ชิงวัดชิงกระเบลองค์สองหลวงพ่อมัววัดหลังคารัว
เฮ้ยพัก หลวงพ่อมัววัดหลังคารั่วนะครับ
ถ้ามึงจะมาสู่ตรณีนะแนะนำให้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นลุงนายเถอะไอควย
น้องกูไม่ได้มาสูตรกูไม่ได้สูตรกู
ถ้าจะขนาดนี้ลุงเอมึงไปเอาหมอนกับผ้าห่มมานอนดูแอดนายเล่นเลยเถอะ แม่แม่แม่เอาผัวมานั่งเล่นเกมอีกแล้วสก้อยหัวโปกนั่งเฝ้าผัวที่ร้านเน็ต
ไม่ใช่ครับ มึง
ไหนล่ะ
อะไรสก้อยหัวโปกไอ้เหี้ยมึงด่าใครสก้อยหัวโปก อีเด็กเป็ดมึงนั่นแหละครับสก้อยหัวโปก มึงดูมึงพูดที
ลุงเหลืองบอยครับรักนาครับ
เหลืองบอย <laughs> ลุงเหลืองบอย
กู้มาเหยไดลากมืออึ่งร็อก
โอ้
กูก็ไม่ได้รักมึง
สำขันตัวจังไอควายอา
ภาพถ่าย
กูก็
วุโซ
มึงแหละควายวุโสไอ้เหี้ยมึงแหละ
ตอนนี้ไปไม่ได้
ปล่อยให้ลุงเอขาดเลย
ควายอาวุโส
แม่ควายวุโสบอกกู
ลุงเคยดูลิเตอร์โพนี่ไหมครับตอนเด็ก
มึงขำอะไร มิสเตอร์โพนี่คืออะไรวะ
ควายอาวุโส
สาระนะครับหัวของคนเราจะน้ำหนักประมาณเท่าไรลุงรู้ไหมครับ
ครับ ไม่รู้เลยครับเท่าไหร่วะ
ช่างหัวพ่อมุงสิ
ช่างหัวพ่อมึงเถอะน้องไอเด็กเป็ด
น้องนายน่ารักจังเลยลูกรู้จักสตรีมเม
เฮ้ย
ขอบคุณ
อร์เกมหาเงินมารักษาคุณลุงที่เป็นผู้ป่วยติด
ขอบคุณครับ
น้อง
เตียง
ไม่ได้รักหาเงินผู้ป่วยติดเตียงไอ้เหี้ยเอาไม่เอา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนอวดผัว
ภาพถ่ายแก๊งซิ่ง
2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสก้อยหัวโปกเฝ้าผัวเล่นเกม
มึงอะสกอยมึงนั่นแหละสกอยหัวโปกไอ้เหี้ยเฝ้าหัวเล่นเกม
อ้าวล่ะครับนี่คือความกตัญญูของหลานที่หาเงินมารักษาลุงป่วยเป็นโรคปัญญาอ่อน
มึง
ตึงใจสตรีมเมอร์หนุ่มยอดกตัญญูหาเงินค่ารักษาควายป่วยติดเตียง
มึงไงสตรีมเมอร์กตัญญูหาควายป่วยติดเตียงพ่อมึงเถอะนี่มึงจะเป็นอย่างนี้กันล่ะน้อง
อันนี้
เอาดีๆสิครับเขาเล่นอยู่ในเกมอ่ะ
แอดนายดังแล้วค่ะแสดงหนังบ้านทรายทองด้วยค่ะดูสิมีชายน้อยอยู่ข้างหลังด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ ได้ชายน้อยไอ้เหี้ย
ควายหน้าแดงใส่เสื้อ
ใช่ด้วย
มึงนั่นแหละชายน้อย กูไม่ได้
หลบหมดแล้วอะไรไม่รู้อะ
ไม่ ได้แสดงบ้านทรายทองกันนะครับ
มองป่วยเบาหวานระยะที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลุงเอไม่ได้ป่วยเบาหวานนะครับน้องลุงเอไม่ได้เป็นเบาหวานครับ
จริงหรอวะ
จริงถ้ากูตายกูจะตอบมึงได้ไปเล่าไอเด็กเปรตเอา
โอ้โหอันนี้อีกแล้วน่าจะหลบแบบเดิมอะดูทรงนะ
กลัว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 
หีดีๆมีมากมายหลายรูปแบบมีหีดำหีแท้มีหีเทียม
เดี๋ยว ขอ
กลัวกลัว
มีหีเค็มมีหีหอมมีหีเปรี้ยวพูดถึงหีดีเชียวดีจริง
ดูลายไฟโอ้
อะไรอ่ะ
เลย
มึงกูตดเหรอ
วันนี้พอจะเล่น REPO หรือปีนเขากับนายและเชลดอนได้ไหมครับลุงเอ
โอ้นี่มันมีลายไฟ
วันนี้ไม่ได้เลยครับ
ช่วงมืดๆก็ได้ครับลุง
วันนี้ยังไม่ได้เตรียมไว้เลยครับปีนเขาอ่ะ
อ่ะ
ไอ้นี่ก็เล่นไม่สนใจโดเนทเลย
ค่อยๆค่อยๆอย่าไปโดนไฟแดง
อย่าเสียงดังกูใส่หูฟังหูกูจะแตก
ขอโทษครับ
หุบปากไอ้เหี้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยกเลิกทาส
น้องเลิกทาสที่อะไรกันน้อง
ครับผมลุงเอเก่งที่สุดแล้วครับไม่กลัวผีครับแค่ทดสอบฝีมือแอดนายครับเก่ง
เฮ้ย ถูกครับ
ไม่มองไปทางนู้นเลยเหรอ
มากครับลุง
ขอบคุณมากครับ
ทางนู้นอีกแล้วโอ้ย
จำลองสถานการณ์ตอนแก่เป็นอัมพาตใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะลุงเอไม่ได้จำลองตอนเป็นอัมพาตค่ะน้องลุงเอให้อาจารย์มันเล่นไงมันอยากเป็นสตรีมเมอร์
ถ้าลุงเอต้องสู้กับไมค์ไทสันจะเลือกอะไรครับระหว่าง ลูกชิ้นนายแชมป์กับที่เขย่าไฮโล
คนเฮียอะไรไปต่อยกับไมค์ไทสันใช้ที่เขย่า
ไปแล้ว
อยากพาลุงเอไป
ไฮโล
ไปแล้ว
ตีกอล์ฟด้วยกันจังเลยค่ะอยากสวิงแอดนายก็มาร่วมกันสวิงได้นะคะอ่อยๆเดี๋ยวผมส่งเบอร์ช่างแต่งหน้าศพให้แอดนายนะอยากให้วาระสุดท้ายของลุงหล่อที่สุดก่อนเผา
เอ้ย จริงเหรอ น้องน้องน้อง น้อง น้องมาเล่าสุดท้ายพ่อมึงเถอะเอาดีๆดีๆกูอยากอย่างเงี้ย
ลุงครับรู้ไหมครับว่าเสื้อไม่ได้มาจากแตงโมและน่าทึ่งไปกว่านั้นลุงเอสามารถพูดได้
ครับ อ้าวลุงเอสามารถพูดได้น่าทึ่งตรงไหนวะ
เอาผ้ามาห่มหนาวหรอครับลุง
ผมหนาวครับหนาว
ห่มไว้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนอยู่ในโรงไม่มีผ้าให้มึงห่มนะ
ว่ามันอ๋อมันย้ายมาดักอยู่นี่
ตามิดป่วยหรอครับ
ไม่ใช่ตามิดป่วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อน แล้วเราจะปรื๊ดทีเดียว เพื่อหลบแสงไฟมัน
ที่ลุงนอนติดเตียงเพราะอยากให้สาวพยาบาลมหิดลมาดูแล
เฮ้ยมีเหรอ มีไม่จะมีสาวพยาบาลด้วย ไม่กูจะเลิกใส่นี่กี่โมงไงสัตว์กูว่าแล้วทำไมกูหาย
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
ทันปะ อุ้ยทันอยู่ทันอยู่ โอ้ยห้องมันอยู่ไกล มึงกระดึบตามกูเลยนี่เพื่อน
กระดึบคืออะไรอ่ะมึงเล่นเกมกับนอนเหรอ
ออปติมัส มันเดินตามเรา แบบเอาไฟมาส่องตรงตามัน
กูว่ามึงพาผีไปหาหมอน่าจะเป็นเสลดเลยไอ้เหี้ย
ใช่
มันน่าจะเจ็บคออ่ะ
ปุ๊บหลบก่อน ปุ๊บค่อยๆนั่นไงประตูอยู่นู่นจะถึงแล้ว เราไป
ไม่ได้ยากหน่อยไม่ได้ยาก
ไป
ทำให้ง่ายๆหน่อยแค่นั้นแหละ
โอเค
ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก
มีอะไรไหมเพื่อน
ไปหากุญแจดิไปหากุญแจก่อน
ลุงเอบอกรักหนูหน่อยค่ะ
อุ้ยรักน้องซีซีนะคะ กูว่าเสียงเกมมันดังไปมันแป๊บนึงนะแป๊บนึงกูเบาหน่อย
ครับผม
เพราะว่าเวลากูจะหลับแล้วมันแบบ เมื่อกี้มันจะเคลิ้มหลับแล้วแต่ตกใจเสียงเกมไปดังไปนิดนึง
อ๋อ
ใช่ ตอนแรกจะได้หลับแล้ว
แอดในคมมากครับ สตรีมเมอร์มันต้องอย่างงี้ดีวะไม่ใช่
ครับ
นี่ไง
นั่งคางแยกให้โดนบูลลี่รับยอดไปวันๆ เอมึงหามแปดอโคตรเบ้เป็นลำสมคำล่ำลือ49ทรงนั้นเกงในไม่ใส่ด้วยนะนั่นแน่มายมกมายมกอียะไออะ
ต้องลงไปข้างล่าง
ใส่อยู่ครับใส่อยู่ครับ
มีคนรำหน้าไฟในวันเผายังครับ
น้องกูยังไม่เผาครับกูเอ้ย เสียงจีน
โอเจนเหรอเฮ้ยอะไรนะอ๋อกุญแจนี่
เอาไอ้นั่นก่อน กุญแจ
แต่แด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 วแต่แดแด
เอออันนี้อะไร
ลุงเองไม่ตาย
แดแดวแต่
ช่วงฤดู
ครับ
แดวแต่แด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 วแต่แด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 วแต่แดว
ห้องโอเค แหวน กุญแจยามเฮ้ยนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ ต้อง
เสียงดังมาจากข้างล่างต้องหาทางเข้าไปเขาบอกเสียงดังมาจากข้างล่าง
หาช่องเข้าไป
เสียงมันดังมาจากข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ มันบอกดังมาจากชั้น3นะเมื่อกี้นะ
ใช่เหรอ
ใช่มันเขียนชั้น3
เอาจริงเหรอกวานพี่ดอกเอาไปครับ
ใช่ มันน่าจะกุญแจห้องบนไม่ได้ห้องชั้น3อ่ะเดี๋ยวนะ เพราะว่ามันแขวนอยู่ชั้นนี้ ผมจะเอาไม่ได้กุญแจใส่ไว้ในตู้เซฟห้องร้อยเวรนะครับ จะเกี่ยวกับตู้เซฟหรือเปล่า
มึงกดคิวออก
น่าจะห้องบน
ชั้นล่าง ชั้นสี่เปล่า
เดี๋ยวผมดูก่อน
ชั้นสี่แหละ
ไอห้องที่ลุงบอกให้หากุญแจเมื่อกี้เนี่ยป่ะลองดิ
ชั้นแรกมันอยู่ชั้นที่มึงเข้ามาน่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะชั้นสองป่ะ
เดี๋ยวดูก่อนลุง
ชั้นแรกเปล่า นี่แหละ เปิดเลย
อันนี้มันไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชั้นแรกมันจะมีห้องอันนั้นอยู่ห้องวิจัยอ่ะ
มีให้ อ่ะ
นี่ไงห้องวิจัยเห็นป่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ยากมันต้องเค้นหน่อย
ลุงเอครับวันนี้เอ็ดนายทำโอทีหรอครับ
ครับ ไม่ได้ทำโอทีครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวานเจี๊ยบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นเลยน้องพี่รีเจนซี่รออยู่
เล่นน้องพี่รีซี่รออยู่
แอดนายทำไมเล่นเกมน่าเครียดเครียดละครับลุงไม่ยอมแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ใช่ไหมครับบอกมาเถอะครับฮ่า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 
เอาแล้วมึงไม่เปิดห้องน้ำแล้วมันมีเสียงในห้องน้ำอยู่เมื่อกี้น่ะ
ใช่เหรอ
มันมีประตูให้เปิดมันก็เปิดดิ
มันจะมีอะไรไหมล่ะ
ไม่มีมันจะมีเฮียอะไรล่ะกลัวไปเอง มึงอย่าจิตตุงแป่งไปเองมัน
โอ้โหของนี่แหละมึงเอ้ย
ไม่มีอะไรหรอก เปิดได้ครบเผื่อมันมี quest อะไรอยู่หรือเปล่า
นี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า
5 1 5 5 2 1 0 5 3 4 5 5 4 10สวงเฮาเฮายีฮาเอ
โอ้ย นี่กอลัมน์นี่
ไม่ได้เดี๋ยวไอสัตว์ไอ้นี่แทงอกกู
ลเอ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 ล
อะไรอะ
ไอ้เนี่ย
เอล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 
<laughs>
ไลฟ์เมียคางเหยินนั่งเฝ้าผัวเด็กช่างหัวโปกที่ร้านเกมยุค 90 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครสวมชื่อกูโดก่อนหน้านี้วะไอ้เหี้ย
กอลัมน์ เป็ดอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่แทงอกกูเจ็บอีกแล้วลูก
ลุงเจ็บเยอะ
สี ปัว แปลว่าสีสองสีขาว
ห้องสารวัตร
ซอ แปลว่าสีขาวสามสีเทา ปรอพะแปลว่าสีเทาสี่สีดำ
ร้อยเวรเฮ้ยเมื่อกี้มึงบอกห้องร้อยเวรใช่ไหมเพื่อนทุกคน เออ
แต่แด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 วแต่แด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 วแต่แดวผู้ตายเป็นคนคางแยกวันวันไม่ทำอะไรนอนรับยอด
ตู้เซฟห้องร้อยเวรใช่ไหม เดี๋ยวนะตู้เซฟห้อง นี่ไง
ไม่ใช่ครับ
ตู้ โอ้โหเอาแล้ว
ซองหนึ่งองซองซองซองสี่แอไม้เขี่ยซองสี่แอแปดซองแปดสิบหกกบดกซอง98
อะไรวะเนี่ย
พวกมึงอะละครนี่เหี้ย
ครับผมแต่งตัวลงทุนมากๆครับเก่งมากๆเลยครับลุงสุดยอดมากครับลุงที่หนึ่งในใจครับ
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยประชดปะเนี่ย
ถ้าคุณลองสังเกตดีๆคุณจะสงสัยว่าไอ้นายมันคุยกับใครวะ
ว้า แป๊บนึงนะ
ใช่กูก็พูดสงสัยอยู่นานแล้วไม่รู้มันหุมหำหุมหำอยู่ใคร ไม่รู้มันคุยกับใคร
ใครก็ได้โดเนทนกแสกทีครับคิดถึงมาไดมาไดมาได
น้องมึงก็โดเนทอย่าไปโดเนทเลยมันนกแสกมันนี่เดียว
ต้องหาแล้วล่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกน้องกตัญญูกับหมูป่าอัมพาต
นี่โต๊ะร้อยเวร
มึงนั่นแหละหมูป่ามาทาด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายสตรีมเอสกังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูโออินเดีย
เฮ้ย นี่ปะอะไรวะ
มันมีรหัสอยู่
มาเฟียสาลายา
นี่ไง
นี่ไง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยลโล่ทีฟีดเยลโล่สกิน
มึงอะไรเวโรทีสฟิจโลสกิน
080109 08
อาแชทบอกมันหน่อยน้องกูไม่อยากจะบอกกูให้มันทำด้วยตัวเองที่จริงกู
08
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแยกมานี่มาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถึงจะเปรี้ยวแต่พี่ไม่ต้องจิ้มเกลือ
รู้หมดอะ แยกมานี่มาแยกมานี่มาถึงพี่จะเปรี้ยวแต่พี่ไม่ต้องจิ้มเกลือแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก080109วิธีอะ หลักตัวที่หนึ่งแล้วกด E 08ก่อนกด E
ลุงเอใช้กีตาร์แบรนด์อะไรครับของคาราบาวมีทำไมไม่ใช้วะเครื่องหมาย
นี่ 08ใช่ไหม
ไหนอะกีตาร์
สี่เหลี่ยมเอชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังวงดนตรีไทยภูงอภูมิใจมากๆเลยครับพุ่ง
08 10
แล้วก็ 80
ตัวด้วย skill ดีดตัวออกจากยานตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
80
เออนั่นแหละ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่สวมรอยกูวะไอเหี้ย
ไม่ใช่ลุงเดี๋ยว
คอสเป็นหัวแม่ตีนหายใจไม่ออกหรอครับ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแดงเกือบม่วง
มึงนั่นแหละเขาเป็นหัวไม่ตีน
เกาหลังให้ดูหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วมันผมว่ามันต้องเกี่ยวกับอันนี้แน่เลย
จะรั่วเขา
หนอนเปียวเติร์ดเตียงหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นอนเปรี้ยวที่เตียงครับ
สวัสดีครับลุงนายทำไมแอดมินคน
80 10 90
10
ใหม่ข้างหลังพูดมากจังครับเก่งสุดๆหางจุกหมดแล้ว
90
นั่งกันสองคนเหม็นเปรี้ยวกันไหมครับ
มึงอะเหม็นเปรี้ยวกันบ้างไหมอะไรเหี้ยกับเพื่อนมึงน่ะ
80 10 90
ตอนเล่นเป็นควายตอนตายมาเป็นพญาควายอีก
ไม่ใช่
มึงอะไรตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นพญาควายเด็กเปรต เขามีแต่ตอนตายเป็นโค้ชมึงเป็นตอนตายเป็นพญาควาย
มาเต้นกัน Girl Don't Tell Nobody Come see me at the hotel lobby ICU กำลังเรียกตัว
เอา ถ้าปัดโนเทล เทลเลย
พี่เห็นลูกศรข้างล่างไหมมันต้องให้ตรงกับข้างล่างเพราะเลขศูนย์มันอยู่ข้างล่าง
พี่ช่วยโดมาก่อนที่พี่จะคาที่
มึงคุยกับใครวะ
เขาบอกว่าเกาบ่อยๆทำให้รวยขึ้นใช่ไหมฮะ
คุยกันแชท
ใช่เกาอะไรอะน้อง
มันต้องให้ตรง
แม่แม่คลิปล่าสุดใน TikTok สุดยอดมากเลยค่ะ นั้นคางหรือตูสมันสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
คางค่ะเดี๋ยว44เดี๋ยวเขากำลังหาเซิร์ฟอยู่นะน้อง
ลุงด่าไอนโมหน่อยครับ
10 60 30
ไอ้น้ำโมยเด็กเป็ดไอ้ควายเด็กเวนไอ้น้ำโมไอ้จังไร
แอดนายรู้สึกรำคาญเสียงแมงหวี่เห็นหมาเห็นหมาข้างหูมั่งไหมครับ
ไม่ใช่เสียงแมงหวีครับ
ไม่ใช่
มาถึงขั้นนี้แล้วหรอคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอนะคะ
พี่เห็น ลูกศรข้างล่างมันต้องให้ตรงกับข้างล่าง
ฮ่ารักเหมือนกันค่ะ ไม่ผ่านหรอก
เชฟวิลแมนมา
ศูนย์อยู่ข้างหน้าเหรอ
เฮ้ยใช่วีแมน
ใครเป็นคนป่านยาออน
ผมไม่ใช่ผม
ทุกตัวอ่องทุกตัวอ่อง มึงออกไปเล่
เอา
ตั้งชื่อคลิปให้เลยครับ
ครับ
ชื่อคู่หูมาซาร่ากับยามาฮ่ากูมากันสองคน
ไม่ผ่านหรอกวันนี้กูบอกเลย
เอากลับด้าน
10
80
หันมาผิดฝั่งดิ10
10
อีกคนตั้งใจเล่นอีกคนบ้ากาม
60
ไม่ใช่มึงต้องอย่างนี้ดูนะ
มันไม่กลับด้านนะลุงเซฟเงี้ยไม่เคยเล่นอ่ะ
ให้เลข 80 10 60 อยู่ด้านล่างตำแหน่งที่ลูกศรชี้
ใช่ให้มันอยู่ที่ตำแหน่งลูกศรชี้80 10 60แค่นั้นเอง
ปาฏิหาริย์มากค่ะ มันฟื้นคืนชีพมาแล้วค่ะ แอดนายระวังตัวค่ะ อุดปากมันไว้ค่ะ เดี๋ยวมันแทล่มค่ะ
80นี่
ระหว่างเชลซีกับเชลดอนลุงเอรักอะไรมากกว่ากันครับ
ไม่บอกดีกว่า
แม่แม่ทำเป็นขิงว่าเล่นจบแล้วไม่ดูสภาพตอนตัวเองเล่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชอบดูถูกคน
ไม่ใช่ครับ เอาทำไมมัน
ใช่มันไม่เป็นเลขศูนย์ข้างหน้า
ไม่ใช่ทำไมมันยังให้ไปเลือกตัวที่สองทำไมไม่เริ่มใหม่เอากด S เริ่มใหม่ ดูพี่ วิธีเล่นนะ มันไม่ได้ยาก ดู80อย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ลงมาอย่างนี้
ไม่ใช่กูหมายถึงมะเฮ80อยู่ด้านล่างของวงกลม
นี่ เห็นไหม80ให้มันอยู่ด้านล่างของวงกลมอย่างนี้ นี่ ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่ มึงใจเย็นดิมึงอย่าเพิ่งไปหัวเราะซะแล้วดินี่ไม่ได้ยาก80อย่างนี้ เสร็จแล้วก็10อย่างนี้
รหัสคือตำแหน่งตรงข้ามของ 80 10 60
ตำแหน่งตรงข้ามคือมึงจะเข้าใจไหมดูนะ80ตรงข้ามของ80คืออะไร
ลุงเอขาลุงเอขา
อ๋อ
อยากรู้สึกดีแบบลุงบ้าง
รู้แล้ว
มัน
จัง
รู้แล้ว
ก็จะเป็นอย่างนี้
เลยคะ มีคนมาบอกชอบลุงด้วยเขินจังคะ
จริงหรอ
ใช่ไหมน่าจะเป็นแบบที่ผมคิดไหม
โค้ชเขมร
ดูไม่ใช่คนเขมรนี่ ให้มึงชี้อย่างนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ลุงเอครับเพื่อนบอกให้ผมเลิกเล่นมุกเอเอได้แล้วเขาหมายถึงให้ผมเลิกเล่นมุกควายควายหรอครับ
นี่ ไม่ใช่ครับนี่
ปกติก็ดูไม่สะอาดยังจะแต่งให้ดูสกปรกเข้าไปอีกเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยว
เห็นไหม
เดี๋ยวขอลองหน่อย
ไปกลับไปนอนโง่อยู่ตรงนั้นแหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง ผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มี80ตรงข้าม80ตรงข้าม 80 ก็คือ 30
ถ้าลุงเป็นนักมวยผมขอตั้งชื่อให้นะครับชื่อว่าลูกตามิตรศิษย์ยายนุโวชค่ายสอฟันเหลือง
กด S เริ่มใหม่ก่อน
มึงอะสอฟันเหลือง นะครับ
ตรงข้าม80ก็คือ 30
มันก็คือ30 10 60 30แล้วก็10
เดี๋ยวนะ30
10 10เอามา10 30 10 60มันคือตรงข้าม นั่นแหละ
10
กรมการท่องเที่ยวเผยสาเหตุที่นักท่องเที่ยวจีนมาไทยน้อยลงเพราะถึงไทยเลี้ยวถึงไทยเลี้ยว
ก็แค่นั้น ถึงไทยเลี้ยวเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาละค่ะงัวลุกขึ้นมาสอนคนค่ะอัศจรรย์มากค่ะทุกคนถ่ายไว้ค่ะอย่าให้พลาดค่ะช็อตเด็ดค่ะ
0 8 0 1 0 ตรงข้าม
มึงดูตบปากมึงนะ
80
ตีปากมึงนะงัวลุกขึ้นมาสอนคนเนี่ย
ตรงข้าม80ก็คือ30ตรงข้าม10ก็คือ60ตรงข้าม90ก็คือ
เลขตามแผนนี้ครับ 1:20 น.
ตรงข้าม30คือ 90อีกทีหนึ่ง
00วุ้นเส้นบอกมา
ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่ใช่เหรอ
มึงไปนั่งไปนั่งไปว่ามึงท้อแล้ว
เหมือนพ่อกับแม่กูเลยแม่นั่งบ่น
ดู
ไม่รู้แบบที่ผมเข้าใจ
อยู่ข้างหลังทำ
รถ
หรือเปล่า
รู้มากไปซะทุกเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่งัวพามัวหมอง
กูเอง กูเอง มันจะยากอะไรวะ
กูเสียเอากูท้อนอกจากจะเสียเงินโดยยังต้องมาคิดมุก
ดู
entertain มันอีกกูได้ไรเอใช่มะคนดูขอเชื่ออีกูจะผูกคอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ น้องมึงใจเย็นมึงอย่าเป็นอะไรก่อนนะดูพี่ นะครับไหนลองดูดิพวกกูให้มึงถ่ายก่อน กูให้พวกมึงถ่ายเล่นๆก่อนดีกว่า กูให้พวกมึงถ่ายเล่นๆก่อน
หนูกลับไปนอนตรงนั้นนะลูกให้ปัญญาชนเขานั่งแก้ปัญหากันก่อนอย่าก่อบอกพี่เขาลูก
ไม่กูให้มึงถ่ายเล่นๆ
คุณแม่กำลังจะคลอดคุณพ่อก็เล่นแต่เกมสงสารลูกที่จะเกิดมาค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมียควายผัวฮิปโปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสก๊อยดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัก
กูจะให้มึงทายเล่นๆ
30 60 10ครับ
กูรู้อยู่ว่า30 10 60เพราะว่าอะไรมึงดูเพราะมันครึ่งของครึ่ง30ดูนะ เดี๋ยว
กูจารั่วแล้ว
ดู30ก่อนเนี่ย30แล้วก็ดูแล้วก็มา10อย่างนี้แล้วก็60ถ้าไม่ออกกูให้ตบเอาไม่เอา
คนดูขาแซมมี่อยากรู้จังเลยค่ะ
ว่า
ว่าใครมาบอกชอบลุงคนดูพอจะตอบแซมมี่ได้ไหมคะ
ใครบอกชอบลุงเออะ แล้วก็แค่นี้แล้วก็หมุนออกเห็นป่ะ นั่นแหละ
ลุงเอครับผมรักลุงเอนะครับผมแนะนำว่ากลับไปนอนเฉยๆเถอะครับลงมาเล่นให้เสียหมาเปล่าๆลุงเอยิ้มหน่อย
ครับรักเหมือนกันครับ เฮ้ย
ตัวอย่างมีเนียนภาคใหม่น่าดูมาก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวอย่างมินเนี่ยนครับ เนี่ยพวกมึงก็ถ่ายไม่ถูกเห็นปะล่ะ
ลุงครับตอนลุงอยู่อุบลควายตัวเมียเคยเดินมาชมว่าลุงขนดำสวยเขายาวสวยดีไหมครับ
ไม่เคยครับ
คาวบอยหมายถึงกลิ่นเปรี้ยวจนคาวแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับ ไม่ได้ยากอะไรวะ10 60 30เนี่ย10
งัวแรกผ่านไปงัวสองงัวสามค่อยๆผ่านไปกูไม่ไหวแล้วกูจะตายโหงกับความโง่พวกมุงแล้ว
เรียงจากซ้ายไปขวาเห็นไหมเขาบอกอยู่08 09 01
รักนะคะลุงเอ
เรียงจากซ้ายรักเหมือนกันค่ะ08อ๋อกูเข้าใจละ กูเข้าใจละ
กูว่าไปหาอะไรมางัดเถอะ
ไม่มันหมุน <laughs> นี่
ให้ทายแล้วอ่านแชทเอาทรงนี้
เรียงจากซ้ายไปขวา08เนี่ย08
แถไปเรื่อย
ไม่ใช่ครับ
จนกว่าจะถูกแอคทำคุยไร
08เนี่ย08เฮ้ยกดผิดกดผิด08
ตอนก่อบอกปากอย่างเก่งมาเล่นเองเล่นอย่างงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูว่าแล้ว
เฮ้ยกูกดผิดแป๊บนึงน้อง
คูว่ามุงเปลี่ยนเกมเถอะครับคูดูแล้วหงิดมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค้างแยกทาง
กูไม่ได้จะเล่นเองไง08เนี่ย
ขอชมลุงเอนะครับไอซัสตอนเป็นโค้ชโคตรสุดเสียดายเสเลือกเป็นลูกยายนุชจากสุดยอดเลยเป็นสุดเปรี้ยว
กูเหลือเชื่อ กูเหลือเชื่อ
ลุงคะกำลังกับแฟนอยู่ค่ะขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ครับ ขอให้มึงปี้กับแฟนได้แบบน้ำฉูดฉาดนี่เหี้ย มึงดูดิแชทมันยังบอกไม่เหมือนกันเลยกูก็มึนหมดแล้วเนี่ย <laughs> กูเหลือเชื่อเหมือนกันเนี่ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย กูก็ไม่ได้อยากเล่นแล้วเนี่ย
ลองกิน GB เผื่อจะผ่านครับลุง
เฮ้ย สเต็ปเดิมไม่ใช่ค่ะน้องแซมมี่
ดีครับโยมเออาตมาไปงานศพดันลืมบทสวดคาถาเฉยเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คาถาแยกเงาพันร่าง
เนี่ย ต้องให้กูทำอ่ะต้องถึงมือกูปะล่ะ ไอ้นายมันมาทำอ่ะ3 ชั่วโมงก็ไม่ผ่านถูกปะเล่า ต้องให้กูมาโชว์ไง ต้องถึงมือตลอด
08 อยู่ได้เดี๋ยวกูอาศัยจังหวะชุลมุนแจกเบอร์
นี่แหละ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย
ได้แล้วลุง
กูว่าแกล้วมันแอคแล้ว
ไม่ใช่แอกแล้ว ฟุกเฮียอะไรฟุก แม่งต้องถึงมือกู ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
กูว่ากูจะไม่โดนแล้วนะเขาเพิ่งบอกเมื่อกี้ก็ยังกดผิดอันนี้โง่จริงหรือแกล้งโง่
ไหนไหนไหนโง่ละไหนล่ะไหนโง่ละน้อง
ลุงยิ้มหล่อหล่อหน่อย อิจฉาลุงเอมีลูกอมรเลมอนให้กินตลอดเลยทั้งเหลืองทั้งเปรี้ยว
เฮ้ยทำไมอ่ะ ไม่ใช่ลูกอมรเลมอนครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะ ไม่เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยก็เจอแล้วชั้น3เนี่ยนะ เนี่ยอาจารย์เอ๋เนี่ยห้องร้อยเวร นี่สถานีตำรวจทูพร
ทูพร ทูพร ทูพรโอ้ย โดนอะไรไม่รู้
สัตว์
ทูพร
เสียงหายเลย